อ่ะมาดูนะครับเรื่องต่อมา เรื่องกระจกต่อทันนะฮะ พอเสร็จปั๊บเรื่องกระจกมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะถ้าเราเอากระจกสองบานมาซ้อนกันเคยเข้า โรงแรมหรือ ที่ไหนร้านอาหารปะที่ร้านเขาแคบๆเขาจะทำไงครับ เอากระจกมาติดให้ดูร้านดูกว้างขึ้น หรือเคยขึ้นลิฟต์ใช่ไหมที่มันเอากระจกมาติดสองฝั่งจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าคุณยืนตรงนี้เกิดอะไรขึ้น คุณก็เห็นภาพไอ้นี่แล้วเห็นภาพตรงนี้สะท้อนไปสะท้อนมาสะท้อนไปสะท้อนมาสะท้อนไปสะท้อนมา อุ้ยคนเป็นล้านเลยอยู่ข้างในนึกออกใช่ปะ วิธีการเนี่ย มันคือเขาถามจำนวนภาพที่เกิดขึ้นโอเคนะ จำนวนภาพ ของกระจกนะ อือฮึ กระจกราบนะฮะ ที่เอามาซ้อนกัน ทันนะฮะสมมตินี่คือกระจกบานที่หนึ่ง โอเคนะนี่คือกระจกบานที่สอง จะเกิดเป็นมุมนะฮะเนี่ยเอาสองอันเนี้ยมาซ้อนกันมันจะมีมุมตรงเนี้ยเขาเรียกว่ามุม สมมติตรงนี้เป็นเซตานะชื่อเป็นเซตาจริงๆเซตาเป็น ตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คือกอไก่ขอไข่ขอควายขอคนเป็นตัวอักษรกรีกนะฮะ คือมุมกอไก่เหมือนเราเนี่ยแหละโอเคนะเซตา สูตรว่าไงครับจำนวนภาพที่เกิดขึ้นเท่ากับสามร้อยหกสิบนะหารด้วยเซตาแล้ว เลขที่ได้ปัดขึ้นเสมอนะ นะฮะลบหนึ่งนะฮะและเลขที่ได้ปัดขึ้นเสมอสมมติสมมติสมมติ เซตาเป็นเก้าสิบองศาอ่านี่นะฮะเซตาเป็นเก้าสิบองศา ตั้งฉากนะฮะ n ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามร้อยหกสิบด้วยส่วนด้วยเก้าสิบลบหนึ่ง ตอบ n เท่าไหร่ครับเก้า สี่ สามสิบหกนะฮะเป็นสี่ลบหนึ่งตอบสาม ถ้าเลขลงตัวไม่ต้องปัด เกิดสามรูปนะฮะสมมติของอยู่ตรงนี้นะของอยู่ตรงนี้นะมันจะสะท้อนหนึ่งภาพซ้อนตรงนี้สองภาพแล้วก็เอารูปเนี้ย ฟังดีๆเอาให้เห็นชัดๆสมมติรูปอยู่ตรงนี้นะฮะ มันจะซ้อนหนึ่ง สอง สาม นะฮะแล้วก็หลุดไปทันไหมประมาณนี้คุณก็จะเห็นภาพกี่ภาพสามภาพไม่งงนะ โอเคถ้าสมมติมุมมุมของคุณเป็น เซตาเป็นเจ็ดสิบองศาสมมตินะเป็นเจ็ดสิบองศา คำถามมีกี่รูปครับ n ก็จะเท่ากับสามร้อยหกสิบส่วนด้วยเจ็ดสิบ ลบกันหนึ่ง อันนี้ขออนุญาตนะคิดเลข สามร้อยหกสิบส่วนด้วยเจ็ดสิบนะฮะ ได้ ห้าจุดหนึ่ง กว่าๆและคุณเอาหนึ่งไปลบปั๊บลบหนึ่งเปี้ยงเหลือเท่าไหร่ครับ สี่จุดหนึ่ง นะคำตอบที่ได้ต้องตอบห้าภาพ โอเคปะ คำตอบที่ได้ต้องตอบห้าภาพนะครับ ไม่งงนะตอบ สี่จุดหนึ่งเจ็ด นะฮะ สี่จุดหนึ่งสอง ฐานะหรือ สี่จุดหนึ่ง กว่าๆคำตอบที่ได้ต้องตอบเท่าไหร่ครับห้าภาพโอเคนะต้องปัดขึ้น สรุปค่าที่ได้ต้องถ้าเหลือเศษต้องทำไมครับ ถ้าเหลือเศษต้อง ปัดขึ้นนะฮะ โอเคนะครับ อ่าไม่งงนะครับนี่คือจำนวนกระจกเคลียร์นะฮะเสร็จแล้ว อ่ะ รูปก็เป็นประมาณนี้ทั้งหมดที่เราต้องรู้สำหรับเรื่องนี้ทันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูโจทย์กันนะฮะว่าทำยังไงบ้าง อ่ะมาดูเรื่องต่อมา เงามืดเงามัว โอเคนะครับมาดูเรื่องเงามืดเงามัว นะ จากตัวเมื่อกี้ นะฮะแสงที่มันส่องออกมาเนี่ยเราจะลิงก์เข้าเงามืดเงามัวนะครับ อ่านิดนึง มาดูเรื่องเงามืด เงามัว โอเคนะฮะ เคยรู้จัก สุริยุปาคาจันทรุปาคาอะไรพวกนี้ไหมเนี่ยเกิดจากเงามืดเงามัวแต่เราต้องวาดก่อน สมมตินะครับแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยเป็นจุด เช่นเทียนหรืออะไรเล็กๆนะฮะเช่นหลอดไฟเล็กๆเสร็จแล้วนี่คุณมีวัตถุอันใหญ่ๆเป็นลูกบอล วางขวางไว้ ทันนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนี่เป็นฉากนะนี่คือฉากมารับ นี่คือฉากมารับนะอันนี้เป็นฉาก ผลปรากฏวิธีวาดวาดยังไงครับ เงาเนี่ยมันจะเป็นเงามืดดูนะครับ แสงเนี่ยก็วาดจาก ล่างไปล่างบนไปบนโอเคนะจริงๆแสงเนี่ยมันออกทุกทิศทางนะ แต่เวลาเราวาดทำไมครับเราวาดแค่สองเส้นโอเคนะฮะ ตรงเนี้ยมันจะบังมิดเลย ไม่เห็นเลยโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นภาพบนฉากจะเป็นไงครับตอบผมสิ ตรงนี้ก็จะเป็นเงา มืดหมดเลยโอเคป่ะตรงนี้จะเป็นเงามืดหมด เพราะฉะนั้นถ้าเอาฉากเนี่ยมาวาดนะฮะสมมติฉากเป็นรูปสี่เหลี่ยมลักษณะนี้ทันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกลมๆสีดำเลยโอเคป่ะเป็นเงามืดเลยโอเคไหม ได้นะเป็นกลมๆสีดำเป็นเงามืดเลยโอเคนะครับลักษณะนี้ ถ้าวัตถุเป็นจุดมีเฉพาะเงามืดอย่างเดียวโอเคนะเคลียร์ ได้นะครับ โอเคนะอันนี้ขอวาดให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงฟึดฟึด ฟึดฟึดโอเคนะแล้วตรงเนี้ย มันก็จะเป็นเงามืดหมด ทันนะครับโอเค อ่ะมาดูต่อ สมมติเปลี่ยนใหม่ วัตถุเริ่มมีขนาดละเริ่มมีขนาดละตอนนี้วัตถุเริ่มมีขนาด จากรูปเดิมนะครับเราเปลี่ยนเป็น ชวบเอาอันนี้ มาวาดนะครับ copy นะฮะโอเคมาวาดตัวนี้ปึ้ง แต่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรูปนี้ชุบชุบ เปลี่ยนเป็นวัตถุมีไซส์มีไซส์ เช่นวัตถุมันดันใหญ่กว่าเช่น ดวงอาทิตย์กับโลก ใครใหญ่กว่ากัน ดวงอาทิตย์ใช่ไหม โอเคนะฮะดวงอาทิตย์ใหญ่กว่าโลกนะครับตอนนี้วัตถุ ไซส์มันใหญ่กว่าละ เอ้ยแหล่งกำเนิดไซส์มันใหญ่กว่า โอเคนะครับ อ่ะประมาณนี้ มาดูภาพบนฉากนะครับอ่ะเบื้องต้นวิธีวาดวาดยังไงครับ สมมตินี่เป็นเหมือนเดิมเป็นฉากของเรา โอเคนะ คุณวาดเหมือนเดิมครับ บนไป บนแล้วล่างไป ล่างโอเคนะฮะ นี่คือเงามืดครับ ขอเปลี่ยนสีนะฮะเป็นสีแดงนะบนไปบนนี่คือเงามืด ล่างไป ล่างนี่คือเงามืด โอเคป่ะ ตรงเนี้ย ชุดเนี้ยเป็นเงามืดคือแสงมันบังหมดเลย นั่นหมายความว่าถ้าบังเอิญบังเอิญไอ้ดวงจันทร์คุณน่ะ แม่งเสือกมาอยู่วนไปอยู่ในนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับคุณก็จันทร์ก็พระจันทร์ ก็เกิดจันทรุปาคางงไหมเนี่ย ปกติสมมติมีดวงจันทร์เราจะเห็นแสงดวงจันทร์ได้ไงครับ แสงอาทิตย์ตกกระทบดวงจันทร์สะท้อนเข้าสู่โลกจริงป่ะ ทันป่ะแต่ถ้าดวงจันทร์หนีไปอยู่ตรงนี้โดนโลกบังหมดก็จะเกิดอะไรครับ จันทรุปาคาโอเคป่ะคือมองไม่เห็นงงไหมเนี่ย ทันป่ะ โอเคไหมแต่วันดีคืนดีไอ้ดวงจันทร์เนี่ยเสือกไปวิ่งไปบังดวงอาทิตย์เกิดอะไรขึ้น เหมือนเดิมนะฮะบนไปบนเหมือนเดิมบนไปบนล่างไปล่างตรงนี้ก็เลยเป็นเงา มืดไอ้ช่วงนี้ก็เลยเห็นไม่เห็นดวงอาทิตย์เราเรียกว่าสุริยุปา คาสรุปดวงจันทร์ไปบังดวงอาทิตย์เรียก เราไม่เห็นดวงอาทิตย์เรียกสุริยุปาคา ทันไหม แต่อันเนี้ยโลกมันไปบังทันไหมเราเรียกจันทรุปาคาหรือบางทีเราเรียกราหูอมจันทร์อะไรเงี้ยนึกออกไหม ไม่งงนะส่วนนี้เป็นเงามืดตรงนี้มองไม่เห็นหมดอ่ะมาดูเงามัวมั่งเงามัวทำไงครับ เราวาดสลับกันนะบนไป บนไปล่างแล้วก็ล่างขึ้นบนโอเคนะขอใช้สีเทานะฮะ โอเคนะฮะ บนไปล่างแล้วก็ล่างไปทำไมครับ ไปบน อ้าวเฮ้ย เยอะไป ทันนะฮะ ตรงเนี้ยจะเป็นเงามัว ทันนะฮะและตรงนี้จะเป็นเงามืดถ้าคุณเอาฉากตรงนี้มาแกะเกิดอะไรขึ้นครับ ภาพบนฉากเป็นยังไง อันนี้ฉากใหญ่ขึ้นนะฮะ ภาพบนฉากเป็นไงครับเงามืดอันติ๋วเดียวประมาณนี้แต่เงามัวทำไมครับ อันเบลเลอร์เลยโอเค เงามัวจะอันเบลเลอร์เลยโอเคนะฮะตรงนี้จะเป็นเงามัวเต็มไปหมด เคลียร์ไหม เคลียร์นะครับตรงนี้จะเป็นเงามัวเต็มไปหมดเลย ไม่งงนะฮะ สรุปบนวาดบนไปบนล่างไปล่างเป็นเงามืดวาดบนไปล่างล่างไปบนเป็นเงามัวและเรื่องนี้ถ้าโจทย์จะถามโจทย์คุณต้องใช้ความรู้เรื่องสามเหลี่ยมคล้าย โอเคนะไว้เดี๋ยวไปดูโจทย์กันแต่ดูแค่นี้ก่อนเงามืดกับเงามัว ทันนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นคุณจะสังเกตนะครับ มันจะใช้ความรู้ด้านสามเหลี่ยมคล้ายมาช่วยโอเคปะ ทันนะฮะ จำไว้เรื่องนี้เราวาดรูปเฉยๆแต่เวลาคำนวณเราจะใช้สามเหลี่ยมคล้ายมาช่วยนะฮะ อ่ะติดไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือการวาดรูป อันนี้คือการคำนวณแล้วไว้เดี๋ยวไปดูโจทย์กัน อ่ะเคลียร์นะครับได้นะอือ อ่ะ